เรือพิฆาตของสหรัฐ อัปเกรดระบบขีปนาวุธใหม่ ติดตั้งอาวุธที่มีความเร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่า USS Zumwalt เป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีแบบล่องหน ซึ่งล่าสุดกองทัพเรือสหรัฐได้ติดตั้งท่อขีปนาวุธแทนที่ป้อมปืนที่ไม่เคยใช้งาน หมายความว่าเรือพิฆาตล่องหนจะเสริมเขี้ยวเล็บด้วยอาวุธล้ำสมัย ยิงขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงแบบไฮเปอร์โซนิกได้ในความเร็วกว่ามัค 5 หรือเร็วกว่าเสียง 5 เท่า เรือพิฆาตซูมวอลต์ตอนนี้ประจำการอยู่ 3 ลำ แต่ละลำจะติดตั้งท่อขีปนาวุธ 4 ท่อ และแต่ละท่อจะยิงขีปนาวุธได้ 3 ลูก ทำให้เรือแต่ละลำสามารถยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้รวม 12 ลูก เสริมพลานุภาพการโจมตีแม่นยำจากระยะไกล และเป็นการยิงโจมตีจากเรือพิฆาตล่องหนที่ตรวจจับได้ยากด้วย ช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา สหรัฐได้พัฒนาอาวุธความเร็วเหนือเสียงหลายประเภท ทำการแข่งขันด้านอาวุธกับจีนและรัสเซีย ดังนั้นการอัปเกรดเรือพิฆาตล้ำสมัยด้วยอาวุธขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงอาจเปลี่ยนโฉมสนามรบได้ในอนาคต